สวัสดีครับ หลายคนก็ถามมาว่าเมื่อเราเป็นติดเชื้อไวรัสแล้ว หรือว่าเรามีปัญหาเรื่องของปอด เป็นคนที่สูบบุหรี่จัดเนี่ยนะครับ หรือมีอาการเหนื่อยง่ายเนี่ย เราจะสามารถหาวิธีการออกกำลังกายให้กับปอดเราได้ยังไงบ้างนะครับ วันนี้ผมมีเครื่องหนึ่งมาแนะนำครับ ก็คือเครื่องนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องไตรโฟลนะครับ เป็นเครื่องออกกำลังกาย เหมือนเวลาเรายกเวทนะฮะ ออกกำลังกายกล้ามเนื้อ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นเครื่องบริหารปอดนั่นเองนะครับ วิธีการใช้ก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเราดูดตรงนี้เข้าไปเพื่อให้ลูกบอล3ลูกเนี่ยมันขึ้นมานะครับ แล้วก็วิธีการใช้ก็คืออย่าง step แรกนะครับ ก็คือนั่งหลังตรงก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็คือทำแบบนี้นะครับ สูบเข้าไปนะฮะช้าๆ ค้างไว้ สังเกตนะครับว่าลูกบอลลูกที่1ลูกที่2ลูกที่3เนี่ยมันก็จะขึ้นมาตามแรงสูบของเรานะครับ ถ้าเราสูบได้ทั้ง3ลูกเนี่ยก็หมายความว่าปอดของเราค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ แต่บางท่านก็อาจจะเหนื่อยมีอาการสูบได้แค่ลูกเดียวนะครับและบางท่านก็อาจจะสูบได้2ลูก2ลูกนะครับ หรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะสูบได้ทั้ง3ลูกเลยนะครับ แล้วเราก็มีรีวิวดีๆจากลูกค้าที่ส่งมาทางบ้านนะครับ ว่าหลังจากเริ่มทาน betax ตัวนี้ นะฮะที่ช่วยในเรื่องของการดูแลปอดนะครับ การขับเสมหะนะฮะที่อยู่ข้างในนะครับ บางคนเป็นติดเชื้อไวรัสมามีอาการเหนื่อยง่าย หรือบางคนสูบบุหรี่จัดๆเนี่ยบางคนเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยอาจจะสูบได้แค่ลูกเดียวนะครับ แล้วพอเวลาทานไปเนี่ย7วัน 14 วันก็สามารถสูบหรือว่าบริหารปอดตรงนี้ได้ขึ้นทั้ง3ลูกเลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรีวิวดีๆที่ลูกค้าส่งทางบ้าน ยังไงก็รีวิวที่ดีที่สุดผมขอย้ำนะครับ ก็คือเป็นรีวิวของตัวคุณเองนะครับ ถ้าคุณอยากจะลองดูว่าเอ๊ะเราสามารถที่จะมีปอดที่แข็งแรงมากน้อยขนาดไหนคุณก็ลองซื้อนะฮะทางบริษัทโฮฟูก็จะมีสินค้าตัวนี้นะฮะราคาไม่แพงเป็นเกรดโรงพยาบาลจำหน่ายให้ด้วยเพื่อลองทดสอบดูนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากจะ ดูแลตัวเองมากขึ้นในสภาวะไวรัสแบบนี้นะครับ เราก็สามารถหาซื้อทานได้ราคาหลักร้อยแต่คุณภาพไม่ต้องพูดถึงนะครับ ดีที่สุดนะฮะสำหรับเรื่องปอดนั่นเองนะครับ อยากจะให้ลูกค้าได้ทดลองใช้นะครับ สวัสดีครับ